มาเลยมาเลยมาแล้วมา
เฮ้ย พี่พี่พูดเดี๋ยว
ไม่ได้พูด
เขาเรียกว่าสมุด
นิกิต้า
กินมา
อิดอิดอิดโอ้ กูได้แต่แรกแล้วกูอยาก
ลูกตุ้มใช้ในทหาร
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
เป็นการให้นี่
มันติดกันมา สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันสองคน เพราะว่าอีกสองคู่เนี่ยเขาก็ไปทำภารกิจของเขาซึ่งภารกิจของเราที่เราจับธีมได้คือ
ใช่ ทีม
เก้าสิบ
เก้าสิบ
ตอนนี้ได้เงินมาแล้วเท่าไหร่
สองร้อยบาทครับ
เราไปลุยเลย
ลุยเลย
ยังไม่เคยดูไปดูหน่อยตรง
เออตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าครับ คือผมบอกก่อนว่าจริงๆ
ให้เต้นำให้เต้นำเรื่องนี้
เกมนี้ผมอาจจะเสร็จไวหน่อย เพราะว่า แบบผมเป็นคนที่มาที่ตลาดนี้บ่อยมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วแบบ ผมก็อยากจะต่อเวลาให้ทีมอื่นนะ เพราะว่ากลัวเสร็จเร็ว เสร็จแล้ว
เอาเต้นำเลยเต้นำเลย
ได้ได้ได้ อันไหนคิดซินนะ
เอออันไหนคิดซินนะจำก่อนที่ใส่ในรถ นี่เต้ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับ นี่แหละคิดซิน เก้าสิบ
เสื้อผ้าไม่มีเพศมา
บอกเคยเลยเหรอ
ซ้ายไปซ้ายไปเต้ซ้ายไป
ซ้ายซ้ายซ้าย เร่คุณก็เสร็จแล้วโอ้ยโชว์เหรอ เสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
เจอกันที่นั่นนะครับ เสร็จแล้วครับ
นี่ดีกว่าเต้ ฮะอยู่นะ
เก้าสิบจริง
ทหารเรือเขาใส่อย่างนี้มานานแล้วนะ ทหารเรือเนวนาวีนาวี
หุยแปดร้อยอะเกินงบโหอดเลย อดใส่เลย
เต้ใส่อะเลือกเต้ก่อนเต้น่าจะเหมาะกับสีเขียว มีตัวเล็กๆเอวลอยเต้ใส่เอวลอยนี่
ใช่ใช่ปกติใส่โอลอยครับ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ผมว่าคุณเข้ากับอันนี้จริงอันนี้คุณใส่ได้ไหม ได้อยู่
คุณใส่อะไรอยากได้อะไรสกอตเหรอ
อย่าได้อะไรก็ได้ที่มันไซส์ใหญ่หน่อยแล้วกันนะ
Pink Red Pink Elephant ยุคเมื่อก่อนเขาต้องใส่สีแจ๊ดๆวะ
เออ
มีคนยิ้มเลยตอนเนี้ยเลือกเสื้อไซส์ใหญ่
ทำไมอ่ะ
มีหนึ่งคน
เฮ้ยได้อยู่ แล้วจะใส่เป็น
ใส่ดี
แล้วไปใส่แบบยับยับอย่างเงี้ยเลยเหรอ ใส่กับอย่างนี้เนี่ยเหมือนในเรื่องอ่ะ
ได้โอเคผมชอบมากเลยครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
เออเป็นไงผมเลือก
สีเดียวกับแพลตฟอร์มที่เรา on air เลย เฮ้ย
มาคุณเลือกให้ผม
โอเคโอเค
ไปเราไปเลือกเองดีกว่า
เอวเท่าไหร่คุณจา
เออยี่แปดต้องเป็นทรงแบบ baggy baggy นะ
ใช่ baggy baggy หน่อย แล้วผมเลือกขาสั้นให้คุณ
ไม่ได้ เฮ้ยผมว่าเขียวแดงของคุณน่าสนใจอยู่นะ
ได้ โอเคอันนี้สรุปก่อนนี้ คุณซื้อให้ผมถูกป่ะ
ครับผม
ส่วนนี้
ผม อันนี้อันนี้คุณซื้อผมซื้อให้คุณ
อ๋อ
อันนี้คุณซื้อให้ผม
ก็ได้อะไรที่คุณซื้อให้ผมชอบหมดแหละชอบหมดแหละ
เรือเรือ ชอบไหม คุณเลือกให้ผมผมก็ชอบหมด
ชอบหมด
ชอบไหมครับ
ขอบคุณครับจ้ะขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหที่มันมิดนี่ว่ะ
ขอบคุณครับพี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณ
ขอบคุณเธอที่เข้ามาเป็นแสงอาทิตย์ให้ดอกทานตะวันอย่างฉันนั้นมีความหมายจากที่เคยเงียบเหงากลับมาเป็นบ้านได้อีกครั้งขอบคุณที่ที่เข้ามา
ให้
ทุกทุกวันไม่เงียบเหงาเหมือนอย่างที่เคยตอบแทนด้วยรักทั้งหมดหัวใจที่มี Always sunflower
ของ
ของเธอ นั้น
อ่า
ภารกิจลับ
ไหน พลังบวกอยู่ไหนพลังบวกเชิงลบอยู่ไหน
อ้าว เฮ้ยขอบคุณครับนี
เราไปหาร้านเครื่องประดับก่อนถ้าไม่พอเราทำเพิ่ม
่ ใช่
สองร้อยพอดี
เป๊ะ
ไป
เครื่องประดับคุณอยากได้อะไรครับคุณจา
จริงๆผมอยากได้อะไรก็ได้จริงๆนะคุณคุณหาคุณมาเดินบ่อยคุณคุณรู้แหล่งเครื่องประดับไหมเนี่ย เฮ้ยถุงเท้าได้นะเต้
เฮ้ยถุงเท้าก็เจ๋งนะ
เออ ไปเลยเพื่อนรักไปเลยลุย
เหลือซื้อรองเท้าให้บัฟทีมอื่นไปเลย
นี่เอาเลยซื้อเลยซื้อเลยเต้ หามาถุงเท้าเนี่ย
ไหนคุณเลือกผมเลยหมวกให้แมทกับที่คุณเลือกชุดให้
นี่ เออนี่นี่นี่
เหรอ
เต้ไปเถอะไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยอยากใส่หมวก
อันนี้ได้อยู่อันนี้ของคุณได้อยู่ท่านเนี่ยเสื้อนี่สีเขียวไง
เออ เออได้อยู่นะเอาปะ
ได้อยู่ สีเยอะไป
อุ้ยเอาเอานี้จริงเหรอ
เออเอาให้เลือกอ่ะผมให้คุณเลือกว่าคุณแต่ผมว่าอันนี้อันนี้มันดูดีกว่า
นี่ไง
ลองสวมลองสวมหน่อยลองสวม ลองดู เฮ้ยได้ว่ะเอาไปขอคิดภาพแป๊บนึง คือได้เลยอ่ะคือเป็นแบบเป็นเป็นเฮียฝรั่งเศสอ่ะ
ขอบคุณครับ
มีอย่างหนึ่งคือให้ชุดคุณเลือกให้ผม
โอเคได้เดี๋ยวผมเลือกใช้ให้คุณ สีอะไรสีแดงปะ
เฮ้ย เอาสีนี้สีนี้ได้อยู่สีนี้ได้ปะ สีนี้เด้
รอแต่คุณคนเดียวเลย ดีแต่คุณคนเดียวเลย
หล่อเต้มึงเหรอ
รอแต่มึงดีแต่มึงเลย
สีนี้ได้สีนี้ เอาสีนี้เต้ไอ้ไอ้ไอ้เลือกสีนี้กับสีนี้เลือกอะไรให้เลือกไหนคุณคุณต้องเลือกเดียว
อันอันนี้อ่า อ่าผมผมตั้งผมให้คุณแบบว่าหล่อๆไปเลย
เนี่ยผมว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเนี่ยคุณว่าอันไหนคุณคุณคุณเลือกเป็นอ่ะคุณเลือกเลย
อันนี้ดีกว่าอันนี้มันมันมีสคราชไงอันนี้ด้วยครับ
โอเคโอเคไปไปไป นี่ผมเชื่อคุณนะใส่มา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 
ได้ เชื่อคุณผมเชื่อคุณ โอเคครับ
จบแล้วครับกับภารกิจเรา เหลือเงินซื้อน้ำของคนละขวดสบาย
ใช่
นั่งรอดีกว่าปะ
บอกแล้วว่างานนี้ชิวๆครับ
ใช่
เรามาช็อปบ่อย รอดูของผมเลย
จริง
จ้าบแน่
คือทายไม่ถูกนี่ ให้วิ่งมาตบอ่ะ
ใครไม่เข่ามาให้ตบกันรอเล่นรอเล่น
ฮะ แต่ศูนย์เลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดปัตตวิกรแล้วนะครับ
วันนี้เราได้ภารกิจมาซื้อชุดไปทะเลเนาะ
ใช่ เราเราเราจับฉลากได้ตีมทะเล
ใช่เต็มทะเลเราได้งบมาร้อยหกสิบบาทแต่ว่า
ซึ่งใช้สองคน
สองคนจะพอไหมไปดูกันเพราะว่าแต่ว่าเรามีทำ
ครับผม
ภารกิจที่ได้เงินเพิ่มอยู่
อ่า ใช่
ใช่ก็
อ่า
ปะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไร
เราไปดูกันเลย เลือกร้านที่เข้ากับเรา น้องชาย
บอกแล้วว่า
ผมเจอป้ายราคาที่เราเอื้อมถึงแล้วนะครับ
ไม่ต้องบอกใคร ไม่รู้ว่าเขาเคยมากันไหมแต่ว่าผมมาเคย ร้อยหกสิบซื้อยังไงได้สองคนนะฮะเรามาดูกันว่าพวกเราใช้เงินเก่งแค่ไหน
ใช่ ผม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 กับอะตอมได้
อันนี้น่าสนใจเนี่ย
เจออะไรบางอย่างครับ น่าสนใจมากเลย อันนี้กี่บาทอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โคตรจะเว้าหลัง
เล็กไปไหมอะ
ตอนนี้กี่บาทครับ โอเคครับ
โอ้โหอันนี้ แอบแอบออก
นะครับบอก
ต้องคิดด้วยนะเผื่อเผื่อว่าเขาไปเพิ่มหมวกอะไรเงี้ย
แอบ
อืม
แอบออกตังเองนะ จริงๆเราได้แล้วแหละแต่ว่าแบบ
ผิดพลาดเรื่องราคาผิดพลาดเรื่องราคานิดนึงแต่ว่าถูกใจเลย
งบเราไม่พอเลย
ได้
เออสองตัว
คนละตัวจบ
คนละตัวจบเลยหมดหมดตังค์พอดี
ใส่เสื้อไม่ใส่กางเกง ก็บอกว่าเตรียมเล่นน้ำพอดีไง เออ
จริงๆแล้วอะไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้นะเพราะว่าเราเล่นทะเล
ใช่ครับ
ใส่แค่กางเกง
ใช่
ไปบ้าน
พี่ว่าพี่อยากเติมหมวกด้วยอะหมวกแบบ
โอ้โห
ใบแบบเนี้ย
ร้อยร้อยหกสิบพี่มอนพี่มอน มาดูหน่อยดิหมวกไหนไปทะเลเนี่ย เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเล็กไปปะเล็กไปไหม
มีบงมีใช่มีบงมีโบด้วย เอางี้ใส่แค่หมวก ใส่แค่หมวกก็ใส่แต่งตัวอะไรก็ได้
พี่ไปดูแล
อืมว่าไง
ไม่ต้องใส่เสื้อ
ใส่หมวกอย่างเดียว
อ่ะ
เอาดีๆ
ไอหมวกเดียว
เอา
แล้วแบบเดินวนไปเรื่อยๆก่อนไหม
ได้สิได้สิ
ไป
ดูดูไว้ก่อน
จบเลย พี่ดูราคาดิ ตอนนี้แบบว่า
เสื้อบางๆเสื้อบางๆไหน
เออตัวห้าบาทโห
กลุ่มเอากลุ่มเอา
พี่ไม่ไม่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นดิตลาดจะปิด
Later.
นี่แล้วก็เลี้ยวขวาปุ๊บ คนผมจะได้แบบลายๆเลยนิดนึงอ่ะ ใช่จ้ะพี่
ข้างนอก ของจริงน่าจะอันนี้ป่ะ
อ๋อได้เลย
ของที่มันเฮ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่ชาย
น้องชายผ่านหน้าผ่านตาเองไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ผ่านหน้าผ่านตาเองไปได้เอ้า
ผมเอา
โอเคพี่เลือกอันนี้ไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้ว
นี่แหละถูกต้องต้อง โคตรจะถูกต้องผ่านผ่านหน้าผ่านตาเองเลยนะ
เอาพี่ยาวปะล่ะผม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 ขอดูก่อนนะ
ไม่พี่ ได้หมดพี่
พี่ชายเอาตัวนี้ปะล่ะผมจะได้เอาตัวนี้เอาผมเอาตัวนี้
ต้องดึงข้อมูลจากคัน
พี่เอาตัวนี้ปะล่ะ
เอ็งเลือกตัวนี้จริงๆแล้วใช่ไหม
อ่า เฮ้ยได้นะอันนี้ได้นะพี่
เราลองเอาเสื้อทาบไหมว่ามันเข้าไหม
ขาวสีสีขาวผมว่าเข้ากับทุกสี
แล้วก็
จริงๆพี่ชาย เฮ้ยพี่ลืมโอ้โห
จบเลยนะถ้าลืมอ่ะคือจบจริงๆนะ
ไม่เป็นไรพี่เงินกองอย่าลด
ผม
เงินผมก็ลด อ่าผมจะผมถูกใจผมไหม
เพราะเป็นสีแห่งความไว
โอเค จัดไป
พูดเป็น
ต่อต้องหมดแก้วนะ เอาเอาอย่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 า
เอ้ยมาเร็ว
เร็วอีกสามวิสุดท้าย หมดเวลา
หมดแล้ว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 ว้าว
ได้มาแล้วนะฮะ
สุดยอด
แล้วก็กางเกงเนี่ยบอกเลยว่า
มาเราไปดูกันดีกว่า
ทีเด็ดแน่นอน
รีบไปดูกันเพราะว่าพี่เราเสร็จละ
งบพอ
พี่เราเสร็จละ
ที่ได้กางเกงดีๆสำหรับสองตัว
ลายลายอ่ะ พี่ว่าตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่าเนอะ ตัวนี้ดีกว่าเชื่อ
คนละตัว
เฮ้ย
มายังไงมายังไงเฮ้ยผมเดินผมให้ผมให้มองครับผมให้
เฮ้ย
ครับยาย
โอ้โห
มายังไงครับ
มายังไงเนี่ย
พวกผมเสร็จแล้วอะดี
อ๋อ
ด้วย
นี่คือบอกขิงหรือยังไงฮะ
อาจจะขิงบอกบอก
ขิงบอกบอกอันนี้ไหนยี่สิบหรอ
เฮ้ยผมซื้อไปไปไปเผื่อสแปร์ดีกว่า
เกมตัวละห้าสิบ
อ๋อแบบ
นี่ไง
ก็มันคนละหกสิบไง
แต่ห้าห้าสิบซื้อกางเกงได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมจะบอกเอง สวยอ่ะ มันคือของอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้อยากได้ส่วนตัวนะครับใช่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกับธีมนะฮะ
ถือว่าเราทำ ออกมาดีอยู่นะเขาจะ เขาจะเดาออกไหมผมว่าเดาออกเพราะหมวกอ่ะพี่คิดว่าไง
ของพี่ก็เหมือนกันเดาออกเพราะหมวก
ใช่ไหมผมคิดว่างั้นอ่ะ
โอเคค่ะตอนนี้พวกเราถึงตลาดกันแล้วนะคะ
เราก็มีงบอยู่สองร้อยบาท
ได้งบมาแล้วค่ะ
ไม่รอช้าค่ะรอไปเริ่มเลย
เดี๋ยวบอกธีมกันสิ
ธีมสงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์มันก็จะต้องมีความ
หนูอันนี้
มันก็จะต้องมีความเป็นลายดอกหน่อยเป็นแบบอะไรที่มันสบายๆนี่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะนี่
อะไรอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยแต่อันนี้มันมีบ่าเอ้ยถามดิอุ้ยไม่ใช่อันนี้ของพี่เขาหรือเปล่าของพี่เขาไม่ได้ขาย ของพี่เขา จ่าพี่รองเท้าเขามาแล้วอ่ะ ตัวนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
อุ้ยร้อยห้าสิบเกินงบอ่ะมีร้อยหนึ่งอ่ะ หรือใส่อันนี้แล้วก็
ยังไม่ได้
ใส่อันนี้แล้วก็แค่นั้นจบได้ไหม ป่ะไปดูร้านอื่นกันป่ะ
แต่ดูจาก การถามราคาที่แล้วเนี่ยเริ่มน่าเป็นห่วงแล้ว
ใช่คือหรือว่าเราจริงๆเราต้องไปคุยจากในกองไหม
อืม ซีดี
อุ้ยอันนี้สี่ร้อยอะจ๋าไม่ได้อะ
อุ้ยเออมันเป็นแบบน่าจะแบบ
ห้าร้อยอะ อุ้ย
หกร้อยพี่เปลี่ยนร้าน
เสียดายอ่ะ เสียดายอ่ะมันมันราคาห้าร้อยเลยอ่ะ หูยากละจริงๆตอนแรกคิดว่ามันโจทย์จะไม่ยากนะแต่พอมาเห็นราคาปุ๊บมันดัน
เรามันควรจะแบบ ตัวละห้าสิบ
ใช่ใช่ เอาเงินตัวเองออกได้ไหมเขาไม่น่ารู้หรอกว่าเราซื้อมาแล้วก็บอกเขาว่าอันนี้ตัวละเท่านี้อันนี้ตัวละเท่านี้
เออพี่กองยักษ์
อ๋อที่จ๋าบอกอะเหรอ
That is me เฮ้ย
เอ้ยได้
เท่นะ
ได้ไหนลองสิจ๋าจะใส่ตัวนี้ไหมหรือยังไง
เท่ดีนะเฮ้ยพี่แต่ถ้าอย่างนี้เราได้ใส่คู่กันเลยนะ เนี่ยพี่สีใครสีแดงใครสีเขียว เนี่ยพี่ต้า อุ้ยหนูไม่ติดนะพี่ พี่ต้า
เลยไหม
ได้นะ
ใช่ยัง
อืม ให้พี่ต้าใส่เลยอันเนี้ยอาจจะ
ปิด
อาจจะ พี่ใส่ก็น่ารักดีนะกับกระโปรงสีม่วงตรงนี้ แต่หนูว่าตัวเนี้ยน่ารักกว่าตัวนี้
โอเค
เฮ้ยพี่อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
เอา
อ๋อตกใจ
เอาตัวนี้เปรี้ยวดี ยังไง
เหมือนจระเข้เลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สามสองเริ่ม เฮ้ย เย็นแทน
เออ
อ่าอ่าโอเค
เฮ้ยก็หมดแล้วว่ะ
โอเคถือว่าหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ร้อยหนึ่งทำร้ายจิตใจ
มันจุกอยู่เนี่ยคือเราทำทุกอย่างเพื่อเงินเนี่ย สองสามร้อยวันเนี่ยเราทำทุกอย่างเลยอะ
หาแว่นหาแว่นเก๋ๆ
สร้อยสีดำไหมแปด
เอาเราหา
ก็จะเหลืออยู่สามสิบ
เอาเราหาพ็อปช่วงบนแทนดีไหม ที่เท้าที่เท้าใส่เราอาจจะแบบไม่รู้สึกมากนะถ้าแบบเป็นหมวกอะไรเงี้ยอาจจะแบบ จึ้งใจเลย
เอาไหม
ได้นะ ให้หนูให้พี่ตามันได้ทั้งคู่อะ
จะเอาไหม
ได้ พี่ตาเลือกให้
พี่
ไม่หนูว่าหมวกมันเหมือนแบบหมวกเหมือนหมวกวิศวกรอะ <laughs> เดี๋ยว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  ดีกว่า
โอเค ถ้างั้นเอาอันนั้นใช่ไหม ยี่สิบอยู่กับจ๋าใช่ไหม
ใช่
โอ้
อ๋อคือห้าข้อเราแค่ตอบให้ตรงสามข้อก็พอ
อ๋อโอเคค่ะได้
พี่ถามว่าสมมติถามว่าอันนี้หรืออันนี้
โอเคค่ะ
ให้ตอบพร้อมกันทันทีเลย
คือตอบสิ่งที่ตัวเองชอบเหรอหรือสิ่งที่
สิ่งที่ตัวเองชอบ
อ๋อ
ไม่ตอบยังไงก็ได้ให้เหมือนกัน
เออตอบเหมือนกันให้เหมือนกันโอเค
สามสองหนึ่งแล้วก็ออกมาเลย
เอางี้ตอบ คืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบนะแต่เป็นสิ่งที่คิดว่าอีกคนหนึ่งน่าตอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคโอเค
สามสองหนึ่งภูเขาหรือทะเล
ทะเล
สีขาวหรือสีดำ
สีดำ
นอนหรือเที่ยว
นอน เอาใหม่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 คำถามต่อไปคำถามต่อไป
เออไปนะชาหรือกาแฟ
ชา
ตอบไม่ทันอีกแล้ว
พี่ตอบเร็วเกินแต่หนูชะหนูชะหนูชะอย่างนี้แล้ว
สุดท้าย
ค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้คือพี่ตอบให้ฉันหน่อย
ของคาวหรือของหวาน
ของหวาน
พี่ไม่หรอกให้พี่แป้งนับสามสองหนึ่งแล้วก็พูดอ่ะ
อ่าสามข้อใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่จ๋าตอบไม่ทันจ๋าตอบไม่ทัน
ไม่แต่หนูพูดว่าชะชะอย่างนี้แล้ว
อ่าอ่าให้อีกข้อหนึ่ง
เฮ้ยพี่เราพี่เราพี่แป้งนับสามสองหนึ่งก่อนนะ
จ้าจ๋าหรือนิกิต้า
สามสองหนึ่งจ้าจ๋า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักนะ
น่ารักเหรอ
อืม
ขอดูในกล้องก็เท่ดีนะพี่แต่ว่าสีชมพูได้ไหมอะ
ได้
ได้ใช่ไหม
สีนี้สีฟ้าไหม
หนูชอบสีชมพู
ถ้างั้นเอาสีชมพู
แต่ว่ามันอาจจะไม่เข้าชื่อแต่ว่าหนูหนูชอบสีชมพูเฉย
ไหนเงินอยู่กับพี่ใช่ไหม
อ๋ออยู่กับหนูใช่ตาพี่ตาเลือกพี่ตาอุ้ย
จ๋า จ๋าถือ
ไม่งบเหลือของพี่ต้าแล้ว
ไม่เอาของจ๋าเลย
ไม่ได้เอาตุ๊กตาห้อยอะไรไหมเอาห้อยแบบห้อยแบบตรงกางเกงอ่ะ
หกสิบบาท
อืมหกสิบหนูทำภารกิจกันอยู่
สี่สิบบาทเลยครับ
ใช่ค่ะ
บาทสุดท้ายแล้วอ่ะ
โหน่าจะมาร้านพี่ก่อนนะ
พี่ต้า
อันนี้เหรอคะ
อุ้ย
อุ้ย
ได้ไหม
สี่สิบจริงเหรอคะ
พยายามที่พยายามเต็มที่แล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะถ่ายพี่ค่ะได้ไหมคะได้ขอบคุณค่ะ
ของน่ารักกระตูตุ๊กตาเต็มเลยแวะมาดูได้นะคะร้านนี้น่ารักมาก
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ
เรื่องอะไรครับเนี่ย
The Love Never Sets ค่ะ
ฉากนั้นยังเป็นเธอ
search Google และติดตามได้เลยค่ะ
พี่ลอง search YouTube ก็ได้ค่ะ
วันนั้นอ๋อนี่เหรอ
ใช่ค่ะเรื่องนี้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้กระเป๋า
เอ้ยยิ้มแบบ
สี่สิบบาทขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคไปใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะถ้างั้นเราไปจุดลำโพงกันเลย
งบเราหมดศูนย์บาทพอดีเป๊ะเลยเราไม่แพ้ใคร
เราใช้ไปทั้งหมดสี่ร้อย
ครับแล้วก็จบวันที่เรียบร้อยนะครับกับการที่เราไปเดินตลาดที่อะไรนะ
ปัฐวิกร
โอเค
บอก
ก็แบบเหนื่อยพอสมควร
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เราแยกกันไปเดินแต่ว่านี่ก็ไปโซนที่เราไม่ได้ไปเป็นไงบ้าง
ใช่
บอกว่าของเยอะมากครับมีทั้งแบบถูกและแพงปนกัน
อ่าแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้
โห เจอพี่จ่ากับพี่เต้มาก
โซนเดียวกันเดินโซนเดียวกัน
ใช่
ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า costume ที่ได้เนี่ยเป็นอะไร
เริ่มจากไหนก่อนนะเริ่มจากไหนก่อนเอาผู้หญิงก่อน lady first
Lady first ผู้หญิงก่อน
Lady first ได้ไหม lady first
โอน้อยออก
เอาน้อยออกเอาน้อยออก
หนึ่งสอง
ไม่ไม่เพิ่ง
เฮ้ยหรือว่าไปคนละคนคนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงมา
โอน้อยออก
นั่น
อ่าคนแรก
พี่ต้องเดินเข้าไปเลยไหมคะ
มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงหน่อยเอมากาเรมากาเรมากาเรนะโดน เอมา มากาเรนะ มันได้มันได้เงินกันไปเท่าไหร่วะเนี่ย
น้องได้กี่บาทเนี่ย
ได้กี่บาทเนี่ยน้อง
มีกิฟต์ด้วย
ทำไมรู้สึกมันต่างจากงบเราจังเลยวะ
ทำไมถึงเลือกสีเนี้ย
พอจะเดาได้ไหมจ๊ะ
ธีมอะไรอ่ะ
ทีมอะไร ไอ้เหี้ยไอ้ส้ม
ไอ้ส้มไอ้ส้มเป็นนักซิ่ง
เหี้ยไอ้ส้มก็ซัมซิ่ง
อ่าทายมาเลย
อ่า
ตีมอะไร
ทีมอะไร
ทีมอะไรอ่ะ
สงกรานต์เหรอ
เออ
เฮ้ยสงกรานต์
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เต้หัวจัด
เต้ใส่รู้มาก
อะไรนะ
สงกรานต์
เราต้องไปทางเดียวกันสงกรานต์
อะไรดี
ขอเหตุผลเราเราขาวได้มันเป็น
เออเออขาเว้นเป็นแบบนางเงือกอะน่ารักอะ
นี่มันมีหางนางเงือก
เออเออ
เนี่ยอันนี้เสื้อคนคนใส่ตกเขาสงกรานต์
เป็นคำตอบที่
หรือนีออน
ถูกต้อง
เฮ้ย ไอเต้คนแรกให้เครดิตเต้หน่อยให้เครดิตเต้หน่อย
โอ้โห
ผมครับผมครับจานเต้
มีใครรีบเสื้อไอเต้อย่างตอนเนี้ย
โห เดาไม่ถูกเลยนะครับ
ยังไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่ต้องเห็นหรอกลองจินตนาการเอา
เออจินตนาการเอา
คือแบบตอมมอนคู่ต่อไปครับตอมมอนครับไปไปไป
เอาจริงๆเอาพวกนี้มา match ชุดกูให้หมด
เออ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 
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมย้ำนะเดี๋ยวใส่หมวกไม่ได้
ทรงผมไม่เต้น่ารักนะ
เที่ยวมาก
เฮ้ย
เห็นขอบเกงในด้วย
ตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟจริงตีกอล์ฟแคดดี้อ๋อนี่คือนายนายนายเจ้านี่คือแคดดี้
ตีกอล์ฟ
ใช่ไหม
ผมตีกอล์ฟ
แคดดี้แคดดี้แคดดี้ อ่ะ
ไปเที่ยวเขา
อ่ะคำตอบสุดท้ายไปเลย
คอนเฟิร์มว่า
ของเราเราแตกต่างหน่อยไหม เราไปทะเลไปทะเลไปทะเล
ดีกว่า
แล้วแล้วนายแล้วนายสองคนอ่ะ อ่าแล้วนายสองคนแล้วนายสองคนคิดว่าไปไหน
ปีนเขาโอเค
ก็คือ
ก็คือ
ไปทะเลครับ
โอ้ย
ขาดแค่หมาตัวเล็กๆจุงคืออะไรเต้
เป็นแบบ
เดี๋ยวเจอหมวกเต้เดี๋ยวเจอหมวกเต้
หมวกพี่ก็เข้ากับหนูเหมือนกันจ้ะ
จริง
เดี๋ยวพี่ให้แล้วกัน
พี่จ๋าดูขำจังเลย
ดีแต่มันอ่ะรอดูเลย
คุณเลือกผมเองเต้
โอเคครับ
ยังมาหรือยังยัง เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้แต่งตัวเองครับผมมี reference
มี reference นะครับคือใครคือใครใคร
ผมว่าซินซิน
อ๋อซิน ซินคี
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อะไรไปปาร์ตี้
ให้เข้าอย่างเงี้ย
เอาจริงเจอตำรวจก็เรียกก่อนแล้ว เต้อุตส่าห์แต่งตัวง่ายๆอะดมเสื้อก่อนดมเสื้อก่อนดมเสื้อ
ไปสมัครงานหรือเปล่า ยัง
แรปเปอร์แรปเปอร์ขอแรปเปอร์ทีขอเดินขอเดิน
โยขอโยทีเดียว
ขอเดินขอเดินแบบ
เดินโยเดินโย
เออโยโยแบบโย
โยโยก็เดินเดินเดินไปเดินกลับ
ก่อนเราทำไม
เก้าศูนย์
เฮ้ยพี่กระดุมกระดุมหลุดแล้วกระดุมหลุดแล้วพี่ดากระดุมหลุดแล้วกระดุมหลุดแล้ว
ไม่แต่อันนี้มันก็ อาจจะเรียกว่าย้อน
แปดศูนย์เฮ้ย
อ่ะเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะ
ไม่ให้เจ็ดศูนย์
พี่เตรียมใครแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมันมียุมันมีหลายยุคนะได้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าศูนย์นะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
พี่เราเราเก้าศูนย์เนาะ
อืม
เออ ทีมฮิปฮอปครับเราเล่น
เฮ้ย
เอามีเอามี
เก้าศูนย์ถูกครับ
เอา หล่อแต่
ไหนพี่จ้าใส่หมวกสิ
หล่อแต่
เอาไปใส่เองบ้างดิ
จ้าถือว่า
เอาเหรอ
เออไหนเออ
เรามาดูผลกันดีกว่าว่ากรรมการจะเลือกใครให้กับทีมชนะ
และผู้ที่ชนะก็คือ
คะแนนวันนี้นะครับจากเจ็ดเสียงนะครับ ให้สาวๆหมดเลย
เอาไปเอาไปเลยของของของดีพี่เก็บไว้ ไม่ถึงหมวก อ๋อเจอกำแพงแล้วนี่นี่มายืนยืนหันหลังหน่อย ย่อหน่อยย่อหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเท้ากำแพงก็ได้ โอเคโอเคโอเค โอ้โห
ใช่แล้วก็จ้องตา
จริงเหรอ
โอ้แล้วไม่พอ
ใครโดนแก้ว มามาตั้งแต่สิบวิกำแพงแข็งๆนะ
ครับผม
อันนี้คือใครโดนลงโทษเนี่ย
อันนี้ใครเออใครโดนเนี่ย
กูนั่นแหละ
อย่าพูดกู
รถผมแล้วแหละ
อย่าพูดกู
ผมแล้วครับ
พี่นี่แหละ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอันนี้คือผู้สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สาม สอง
สิบ เก้า
แปด
คนทัก เมื่อย อ่า อันนี้ลูกกี่เดือนแล้วครับ
ลูกผมเอง
ไปชิมน้ำหน่อยชิมน้ำหน่อย
มา
หมดขวดนะหมดขวดนะ โอ้ยโอ้ย
หมดขวดเลยไหมหมดขวดเลยไหม
หมดเลยเหรอ หมดเลยเหรอ
หมดเลยเหรอ
ไม่หมดเหรอใช่บ้างเลย
เอ้ย แต่ว่าผู้ชมอยากดู JaJa นิกิต้า
ใช่ มามาขอ
ไม่ได้ชนะ
ขอคำขำได้คำขำ
คำขำ
งานงานงานเล่นเล่น
หนึ่ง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 
ใช่ เขาจะเลิกกัน
อยู่ด้วยกัน
มามามา
หนึ่งเอ้ย
โอ้ย น่ารัก
น่ารัก
ครับก็ยังไงก็ฝากซีรีส์ของเราด้วยนะครับ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอครับผม สามารถติดตามได้แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ครับอ่ะช่องทางการดูของเรา
ที่ไหนครับ
ติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราได้ทุกฝีก้าวเลย ก็คือ The Love Never Sets Official ค่ะ แล้วก็ YouTube ที่กำลังดูอยู่ The Red Elephant ค่ะ
ครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เต้ หนีเลย บ๊ายบายครับ
พี่หน้าหมุน วิ่งหมุน เดินหมุนเดินหมุนเดินหมุน
สุดยอด
พี่บอลโดนขอแต่ผมไป
ขอแบบเมื่อวานขอแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
ใจเย็นเออนี่นี่
นี่แคดดี้แคดดี้แคดดี้เต้นแล้ว
มันกระเป๋าไปแล้วอะ
อ้าว
นี่นี่เป็นสกาย
อ่ะเต้เต้ไปเต้ไปเต้เต้โยโยโย ผมด้วยกัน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 
ไม่ผู้จัดการก็เต้นได้เร็วๆไป
โยโยโย
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
แรงกว่านี้เต้ไปแล้วดิ